คุณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณจะถูกถามทุกวัน
ครับครับ
เรื่องคุณทักษิณ
ยินดี
ตระกูลชินวัตร
ครับครับ
ยังไม่ยอมอีกเหรอส่งลูกหลานตระกูลชินวัตรมาอีกคุณจะตอบว่ายังไง
เรื่องเรื่องนี้เอ่อถ้าถ้าตอบเนี่ยผมตอบเหมือนเดิมครับพี่ก็คือว่า
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้เอ่อผมผมเดินมาในเส้นทางของยศชนันที่ช่วยงานกับพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่ง
อืม อืม
แล้วเรามองว่า เราพร้อม
อืม
ที่จะเดินไปในแนวทางตามนโยบายนี้
อืม
และก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำมาตลอด
อืม
นะ
อืม
มองประมาณนี้ครับแต่การที่เรามีความได้เปรียบ ในเรื่องของอ่าสิ่งที่มีความสัมพันธ์กับบางคน เป็นสิ่งที่เราต้องใช้ในเรื่องที่วันนี้ถ้าเราจะไป
อืม
ในจุดที่ค่อนข้างที่จะจำเป็นต้องใช้ทั้งเรื่องของ
อืม
ประสบการณ์องค์ความรู้และคนที่เคยทำมาได้ก่อน
อืม อืม
ต้องทำฮะผมผมยกตัวอย่างนี้นะครับ คือ เราเราเราพยายามอยากให้เห็นรูป
อืม
เป็นยักษ์ใจดีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
เออยักษ์ใจดีผมยังไม่เข้าใจฟังคุณแสดงวิสัยทัศน์เมื่อวาน
ผมพูดใช่ไหม
เออเอาใหม่เอาใหม่ยักษ์ใจดีคืออะไร
ครับครับครับ ครับครับ คือคือคำว่ายักษ์เนี่ยดูดู negative เพราะฉะนั้นผมก็เลยเรียกว่ายักษ์ใจดีนะฮะแต่ว่าก็เป็นเป็นคำที่เราใช้กันที่ที่มหาวิทยาลัยอยู่แล้วว่า
อืม อืมอืม อืม
ไอแซคนิวตันเนี่ยเขาก็บอกว่าเขามองเห็นบางอย่าง
อืม
เพราะว่าเขายืนบนไหล่ยักษ์อยู่
อืมอืม
นะ คล้ายกันนะฮะ คือถ้าวันนี้ ยศชนันไปยืนเอง ถึงผมจะเป็นคนตัวสูงยังไงแล้วแต่ ผมเพิ่งโตขึ้นมาฮะผมก็ตัวเล็กอยู่ดีแต่วันนี้ถ้าเรามีเรามียักษ์อยู่แล้ว ที่เขามีประสบการณ์มีความรู้ไม่ใช่พรรคการเมืองหนึ่งนะฮะแต่อาจจะต้องจำเป็นต้องรวมหลายคน
อืม
แล้วเรายืนบนไหล่เขาหรือยืนบนมือเขาเรามองเห็นข้างหน้าชัดกว่า
อืม
อันนี้ผมมองในเรื่องนี้เท่านั้นที่จะเป็นส่วนที่เราสามารถที่จะใช้
อืม อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างองค์ความรู้ที่มีมาประเทศไทยต้องไม่สูญเสียองค์ความรู้ใดๆไป
อืม
เราใช้เวลามาหลายช่วงแล้วที่พยายามจะทำบางอย่างทำไมต้องเริ่มทำใหม่ทำไมไม่ใช้โครงสร้างบางอย่างที่เราเคยทำมาดีอยู่แล้วประหยัดงบประมาณและทำให้ประเทศเนี่ยไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นนะ
อืม อืมอืมเอาพูดจริงๆคือเป็นชินวัตรก็ได้เปรียบ
ได้เปรียบครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
เอาง่ายๆเลยอ่ะ
ได้เปรียบครับ
เอาผมไม่ได้เป็นนายกชนันที่เป็นนายกในขอมา
ครับครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
เอามองมุมบวกก็มี
มีครับมี
ใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้แปลว่า
ครับผมครับ ครับครับ
อ่าเขาจะมาครอบงำอะไรคุณเพราะคุณบอกคุณมีความเป็นของตัวเอง
ครับเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญที่เราพยายามจะสื่อสารแล้วเมื่อวานก็ได้สื่อสารไปครับ
อืมอืมอืม เออใครเป็นคนชวนจริงๆงานนี้
กรรมการบริหารพรรคครับแล้วก็ท่านหัวหน้าพรรคก็ ก็อยู่ในอยู่ในนั้นก็นั่งคุยกันตลอดครับ
เอาคุณอยู่ที่พรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว
ผมผมไปไปมาๆอยู่แล้วครับแต่ว่าบางทีผมทำบางทีผมว่าตอนเย็นบางทีเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเราสะดวกเราก็แวะเข้ามานั่งคุยกับทีม
อาจารย์อยู่พรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว อืม
น้องๆที่เข้ามาอย่าง
อืม
วาย พี พี เนี่ยผมไม่ได้พูดครั้งแรกนะ <laughs> ผม
อืม
ผมผมช่วยเขาอยู่แล้ว
อยู่ในกิจกรรม วาย พี พี ของเพื่อไทยคือยังเขาเรียกวัยรุ่นน่ะ
ครับครับครับ ครั้งแรกผมก็ไปนะฮะจัดครั้งแรกก็ไปนะฮะ
คนรุ่นใหม่ อืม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 อ่าคุณแพทองธารชวนว่ายังไง
ครับครับ อ่าให้กำลังใจครับ ในเรื่องตรงนี้
เขาเป็นคนชวนไหม
อ่า
เขาเรียกว่าอะไร
ส่วน
มันรุ่นรุ่นกันน่าจะเรียกว่าเชนประมาณนี้เลยใช่ไหม
ครับครับไม่ไม่ไม่ได้มีการ ชวนจากคุณแพทองธารแต่ว่ามีการชวนจากพรรคแต่เราเจอกันอยู่แล้วในพรรคเวลาเข้าไปครับครับ
อืม อืมอืม คุณทักษิณเคยคุยด้วยหลังสุดเมื่อไหร่
เจอกันตอนตอนนู้นนะครับตั้งแต่ตอนปีนู้นเรามีผมได้มี โอกาสนะครับที่จะ ได้เข้าไป ช่วยกับ ทางทีมที่บ้านพิษณุโลกเป็นบางโปรเจกต์เป็นบางครั้ง
อ๋อที่ปรึกษาบ้านพิษยุคคุณแพทองธาร
ครับครับ
อาจารย์พันศักดิ์
อาจารย์มันศักดิ์เคยเคยเคยไปเป็นเป็นครั้งเป็นเป็นโปรเจกต์ต่างๆที่เราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ
เออเออ อืม อืม
Sensory Lab นะครับเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
การที่เราจะสร้างมูลค่า ให้กับสินค้าเกษตรนะครับเรื่องเกี่ยวกับการนำ ไบโอเทคโนโลยี
อืม
มาใช้อย่างเงี้ยก็ก็เข้าไปช่วย
อืม
ก็ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับบางทีก็ก็จะมี
อืม
องค์คาพยพหลายคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าไปนะครับแล้วก็
หมายถึงกับคุณทักษิณเนี่ยเจอกันบ่อยไหมเมื่อก่อนตอนที่คุณทักษิณยังอยู่
ไม่ไม่บ่อยมากไม่บ่อยแล้วก็เปลี่ยนเป็นครั้งคราวครับ
ข้างนอก สนิทไหม
จะอยู่ ส่วนตัวแล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ย เจอบ่อยเหมือนกันเจอสนิทเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ช่วงหลังๆก็ไม่ได้เจอ
อืมอืมอืม อ่าที่ถามทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณคุณเชนหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับครับ
เดี๋ยวก็จะเจอคำถามเหล่านี้ในที่สุดเนี่ยถูกไหม
ครับครับ
อ่าลงมาในการประกาศเป็นแคนดิเดตเมื่อวานนี้
ครับ
แล้วก็ยืนยันชัดเจนว่าหมายเลขหนึ่งด้วยนะ
ยืนยันชัดเจนว่าถ้าวันนี้
ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลต้องได้เสนอชื่อนายกเนี่ยจะเสนอชื่อคุณเชน
เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล ผมจะถ้าใช่ครับใช่ครับ
พร้อมใช่ไหม
พร้อมครับ
ในการหาเสียงเลือกตั้งมีความเป็นกังวลตรงไหนไหม
คือไม่ คือหนึ่งก็คือวันนี้พรรคเสนอชื่อเราแต่แคนดิเดตทั้งสามท่านมีความสามารถที่เป็นนายกรัฐมนตรีได้
อืม
ทำให้เรามีความมั่นใจครับ
อืม จะมีบางคนบอกภาษาเขาเรียกอะไรนะ อ่าคุณมีความเซ็กซี่พอไหมในทางการเมืองเข้าใจใช่ไหม
ครับผม
คือมีความหวือหวาที่จะสร้างคะแนนนิยมให้คนติดอกติดใจอ่ะ
ครับครับ ก็ สิ่งนี้ความจริงเป็นอ่าเป็นสิ่งที่ เราถ้าเรามองเรื่องของอ่าปีหน้าเนี่ยประเทศจะเกิดอะไรนะการที่เราสามารถที่จะสื่อสาร
อืม
ให้คนเข้าใจผมว่าความเซ็กซี่จะเกิดจากตรงนั้นครับ
อืม เกิดจากเนื้อ
เกิดจากเนี่ยครับอาจอาจ
เนื้อสิ่งที่จะนำเสนอ
อาจจะไม่ใช่ขึ้นอย่างนี้อาจจะขึ้นอย่างนี้ผิด
ขึ้นยังไงนะ
ค่อยๆขึ้นแต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เข้ามาในยุคที่ใครก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยเลือดไหลออก
ครับ
ยุคตกต่ำ
ฮะ
อ่าเป็นการเลือกตั้งที่พรรคตระกูลเพื่อไทยไทยรักไทยไม่เคยอยู่ในสภาวะนี้
ครับ
คือเพื่อไทยลงเลือกตั้งเมื่อไหร่ตั้งแต่อดีตแล้วเป็นเต็งหนึ่ง
ครับครับ
แต่คุณเชนเข้ามาในยามที่เพื่อไทยถูกมองว่าหมดสภาพแล้ว
ครับครับ
เป็นยังไง
ภูมิใจนะฮะ สิ่งที่ สิ่งที่ทำเนี่ยถ้าวันนี้เราเราทำเพื่อที่เราจะหวัง ตำแหน่ง
อืม
ยศถาบรรดาศักดิ์
อืม
คงไม่ใช่ จุดที่ควรจะเข้ามา
อืม
แต่การเข้ามาในจุดนี้ผมภูมิใจนะฮะ
อืม
ในสิ่งที่เราพยายามที่จะสานต่อในสิ่งที่เราเคยทำ
แต่ว่าแต้มแต้มต่อมันคือตอนนี้ในยุคเลือดยุคตกต่ำมาว่างั้นเถอะเรียกงั้นได้ไหม
แล้วแต่ครับ
เออไม่หนักใจเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
กลับภูมิใจเหรอเข้ามาในช่วงที่ ยากที่สุดอะประมาณนั้นอย่างนั้นเหรอ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
อืม
ในในทุกช่วง
อืม
ของชีวิต ถ้าเราอยากจะทำอะไรบางอย่างเราต้องทำตอนนี้
อืม
ผมผมมองเงี้ยพี่ยุทธคือบางคนบอกว่าช่วงตกต่ำเพื่อไทย
อืม
แต่ช่วงนี้คือช่วงที่ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงได้
อืม
ตอนนี้ฮะ ถ้าพี่ยุทธเห็นเรื่อง แยกแห่งความหวังที่ผมใช้ใน
อืม
<laughs> สไลด์
อืม
แล้วออกออกแบบกันเองอะ
อืม
หากไม่ทำอะไร เข้าด้านมืด
อืม
แต่หากวันนี้ เราสามารถขี่พายุของเทคโนโลยี disruption ได้ตอนนี้ครับไม่ว่าประเทศไหนจะเคยดียังไงก็ตาม มันถูกเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่อง science เทคโนโลยี biotech เอ ไอ ภาพรวม economic เปลี่ยนไปทั้งหมด
อืม
วันนี้หากเราขี่ถูกลูก ขี่ปีหน้าก็ไม่ได้ขี่สองปีที่แล้วก็ไม่ได้แต่ตอนนี้คือเวลาที่ดีที่สุด
อืม อืม
อย่าไปมองว่าพรรค ตกต่ำไม่ตกต่ำแต่วันนี้ถ้าจิตวิญญาณเราอยากทำเรื่องนี้ก็คือตอนนี้ฮะ
เอาทำไมไม่เอามา นี่แทบจะไม่เป็นข่าวเลยแปลว่ามันคงนำเสนอเยอะไปสักนิดหนึ่ง อะไรนะอีกทีหนึ่งสิ
แยก
อ่าพายุอะไรยังไงนะ
แยกแห่งความหวังครับ
แยกแห่งความหวัง อันนี้ไปสอนหนังสือหรืออะไรเนี่ย ฮะเอาอีกทีหนึ่งสิ
แยก ครับ แยกแห่งความหวังครับคือคือถ้ามองมองมองภาพในในในจินตนาการก็ได้ครับเราเรามาถึงแยกที่มีทางสองแพร่ง
อืม อืม อ่าซึ่งอ่ามีทางสองแพร่ง
ครับ
ซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่เวลานี้
ไม่ใช่ยังมาไม่ถึง
อ่าเวลานี้สำคัญที่สุดเลย
ยังยังขับมาไม่ถึงแยกครับ
อ่ายังไม่ถึงแยกไปเร็วไปก็ไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้ครับ
อ่าแล้วยังไงช้ากว่านี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ตกยุค
ตกยุคครับ
พอดีเลยจังหวะปีหน้านี้พอดี
มาอยู่ตรงแยกแล้วแล้วทุกประเทศอยู่ตรงแยกนี้พอดีทุกประเทศติดติดไฟแดงอยู่เหมือนกัน
อ่า อ่าทุกประเทศอ่ะ อ่าติดไฟแดงอยู่อ่าแยกความหวังยังไงซ้ายคือ
ซ้ายคือเป็นมืดๆนะฮะ
อ่าเข้าสู่ มืดเลย
เงามืดเลยมืดเลย
เออ
อ่าฮะ
ขวามือ
ขวามือนี่สว่างเลยแล้วก็มีอ่าไซไฟขึ้นจึ๊ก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 คนกินดีอยู่ดีฮะ มีรูป เอ ไอ กับรูปเมืองที่สวยงามนะครับแล้วก็เส้นทางที่สว่างประชาชนยิ้มแย้ม
อืม เอ่อกำลังบอกว่าอันนี้ได้ present ไปถูกไหม
ถูกครับแต่แป๊บเดียวครับ
เออแป๊บเดียวกำลังบอกว่า เออ ผมมาในจังหวะที่
ครับ
เพื่อไทยอาจจะถูกมองว่าตกต่ำนะ
ครับครับ
แต่สถานการณ์ประเทศเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาสำคัญมากที่ถึงทางแยก
ครับ
อ่ะถ้าสองปีก่อนตอนคุณเศรษฐาเข้ามาก็ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาครับ
อ่ะแต่ถ้าเกิดช้ากว่านี้เกิดเพื่อไทยไม่ได้เข้ามาก็จะเสียโอกาส
เกิดเลี้ยวผิดไปแล้วครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เกิดหากเลี้ยวผิดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีผู้นำที่ดีก็เลี้ยวถูกได้
ถ้าเลี้ยวผิดนี่จบเลยใช่ไหม
เลี้ยวผิดนี่ก็ถอยยากอะครับ
เออถ้าผู้นำอะไรตะกี้
สมมติตึกตึกมันร้าวไปแล้วครับต้องทุบใหม่อะฮะคือคือกลับมาได้แต่ว่าต้องก็ใช้เวลา
เออ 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 หมายถึงคุณคิดว่าเป็นจังหวะดีที่สุดของคุณเลย
ดีที่สุดของผมเลยครับและดีที่สุดของประเทศด้วยครับที่วันนี้เราสามารถที่จะมีกระบวนการเลือกตั้ง และเรายังได้สามารถที่จะมีสิทธิ์เลือกผู้นำที่จะมาสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ให้กับประเทศไทย
เรียกว่าเป็นผู้นำสร้างการเปลี่ยนแปลงเลย
ครับทุกรูปแบบครับ
หมายถึงจะพาประเทศไปสู่ทางแยกที่ถูกต้องถูกไหม
ครับ ถูกต้องครับ
อ่าตอนนี้มันไม่มีทางเลือก
แต่แต่โดยแต่โดย แต่โดยการไปด้วยกันกับ ทุกคนนะครับ
องคาพยพต่างๆที่พยายามจะบอกผมฟังดูคุณเนี่ยจะพูดถึงองคาพยพหมายถึงเอกชน
ถูกต้องครับ ครับ
ภาคส่วนต่างๆระบบราชการต่างๆถูกไหม
ถูกต้องครับต้องไปด้วยกันครับนั่งรถคันใหญ่ไปด้วยกัน
พอดีเลย
ครับ
ไม่มีจังหวะไหนดีกว่านี้อีกแล้ว
ไม่มีแล้วครับต้องรอลูกใหม่ครับต้องรอว่าตรงไปข้างหน้าจะมีอีกแยกหนึ่งไหม
อืมอืมอืม เอ่อมองคู่แข่งยังไง
<laughs> คู่แข่งนะฮะ
คุณอนุทินเมื่อวานนี้เขาบอกว่าคุณเคยไปช่วยงานเขาต่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ใช่ครับผมผมเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแพทย์นะฮะ
อืม
อ่าส่วนตัวก็คือทำเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือแพทย์นะครับแล้วก็อ่า ก็เราเราเคารพกันอยู่แล้วครับในเรื่องนี้
อืม มองคุณอนุทินเป็นยังไง
ทุกคนหวังดีครับ คนหวังดีกับประเทศนะ
อืม
ครับ ผมผมพยายามอยากจะพูดว่าครั้งนี้ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเรื่องแน่นอนเป็นเรื่องการเมืองอะฮะ แต่ว่าถ้าครั้งนี้เราลองมาสักครั้งหนึ่งนะฮะ เราลองมองไปข้างหน้ากันแล้วก็มองว่า ทุกคนน่ะ มามาช่วยประเทศให้ยืนก่อนเพราะว่าถ้าไม่งั้นปีหน้าเราแย่แน่
อืม
แล้วค่อยกลับมาดูว่า ใครจะเป็นยังไง
ปีหน้าแย่เลยเหรอ
แย่ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงแย่แน่นอนนะ
อ่าต้องเปลี่ยนเป็นเพื่อไทยด้วยนะ
แล้วแต่ประชาชนครับ
ไม่ก็ตะกี้บอกเองไง
ให้โอกาสครับ
เดี๋ยวเกิดเป็นคนอื่นพาเลี้ยวไปผิดทางไง
ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นเป็นเราเรามั่นใจครับ
เออมีความมั่นใจเพราะฉะนั้นสรุปว่ามาในจังหวะที่ที่คิดว่าเหมาะที่สุด
ครับ ครับ
ใครจะมองก็ตกต่ำ
ใครจะมองว่าว่าตกต่ำก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะมองแต่ผมมองว่าจุดนี้คือจุดที่ดีที่เราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้
คุณยศชนันจะต้องออกไปหาประชาชน
ครับครับ
หาเสียงถูกไหม
ถูกครับ
อันนี้จะขึ้นดีเบตกับใครบ้างไหม
ขึ้นครับ
จริงหรือเปล่า
ชวนชวนได้ครับ
ฮะ เพื่อไทยในอดีตไม่ค่อยขึ้นนะ นี่ทีมงาน
ขึ้นครับ
เขารับปากกับผมแล้วนะ
ครับขึ้นครับ
ขึ้นใช่ไหม
ตามตามบริบทที่เราถนัดครับแต่ว่าเราขึ้นแน่นอนครับ
อืม ไม่ตัวคุณ
ขึ้นครับพร้อมครับ
ฮะ
ขึ้นครับ
ทีแล้วมาก็ไม่ค่อยขึ้นนะ
ขึ้นครับ
รอบนี้ขึ้น
ขึ้นครับ
เอ่อแต่คุณจะเป็นสไตล์ที่อาจจะไม่เหมือน
ตอบสามครั้งซ้อนเลยครับ
คุณจำคุณเศรษฐาไหม
ครับ
อ่าคุณเศรษฐาไม่ได้ดีเบตก็จริงแต่เวลาเขาหาเสียงขึ้นปราศัยคุณพร้อมยัง
พร้อมครับ
เศรษฐาทวีสินนี่ผมจำได้เลย อ่านว่าที่ไหนหนึ่งหมื่นบาทคุณทำได้ไหม
แต่ละคนต่างคนต่างสไตล์ครับ แต่ว่าเป้าหมายเดียวกันที่ที่ผมพยายามพูดเรื่องเป้าหมายเดียวกันเนี่ยคือ
ไม่หมายถึงมันต้องมีวิธีหาเสียงที่เข้าถึงใจคนถูกไหม
ถูกครับถูก
อ่าของเพื่อไทยก็จะมีวิธีที่
ครับ มีครับ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
มีครับมีครับ
มีไหม
นโยบายนโยบายจากพรรคเนี่ยผมผมดูแลเหมาะสมอย่างยิ่งคือ
ไม่วิธี present วิธี present
ครับครับ
เออเป็นยังไง
มีมีครับพี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่ ถ้าถ้าเป็นส่วนตัวผมนะผมผมมองว่า
อืม
ปัจจุบันเป็นเรื่อง เขาเรียกส่วนบุคคล personalize
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่าง นโยบาย ไม่ใช่นโยบายนี้
อืม
จะเหมาะกับทุกคน
อืม
ควรจะต้องเป็นนโยบายสำหรับคนกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้การที่เราจะสื่อสารให้ตรงใจเขาเนี่ย
อืม
หนึ่งคือแน่นอนเราอาจจะสื่อสารผ่านสื่อ
อืม
สองคือวันนี้ถ้าเราเจอคนนี้ การที่ผู้นำสามารถที่จะสื่อสารได้ตรงใจกับสิ่งที่ประชาชนในแต่ละที่ ต้องการจริงๆอันนี้คือสิ่งที่
อืมอืม อืม
ผมคิดว่าทำได้ครับ
ทำได้
ทำได้ครับ
อ่าดรเชนจะต้องขึ้นเวทีปราศัยถ้าพูดได้เต็มยศศาสตราจารย์ดรยศชนัน วงศ์สวัสดิ์
ก็วันนี้ก็เป็นนายยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ครับ
อืมหมายถึงขึ้นปราศัยนี่ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ่าผมในฐานะสัมภาษณ์มามีความลังเลนิดหน่อย ขึ้นปราศัยได้ใช่ไหม
เคยขึ้นมาแล้วครับผมเคยลงสสมาก่อนครับครับ
เป็นสสมาแล้ว อ่าเป็นสสเชียงใหม่มาแล้ว
ต่อต่อวันก็สิบสี่สิบห้าเวทีครับแล้วก็ไปตามงานต่างๆตอนนั้นหาเสียงนานกว่าคนอื่นนะฮะเพราะว่า
อืม
พอดีท่านทางกกตยังไม่รับรอง
อืม
สุดท้ายก็หาเสียง หลายเดือนสี่ห้าเดือนแล้วก็สุดท้ายก็มีการปฏิวัติก็เลย
ครับ อืม
หยุดไปแล้วก็กลับ มาเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยแล้วก็ได้มีโอกาสไปเป็น
อืม
visiting ที่ญี่ปุ่นตอนนั้นก็
อืม
ก็เรียนรู้อะไรเยอะครับ
อยากจะดูปราศัยนะ อ่าอย่างคุณแพทองธารอ่าน้องสาวคุณอ่ะ มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมกันทำได้ไหม
ก็
สไตล์สไตล์
สไตล์ใครสไตล์มันฮะครับ
อ๋อ
ครับครับแต่แต่ตอนปราศัยอะครับพิยุทธ์ก็ต้องยอมรับว่า ต้องพูดกับ คนที่
อืม
มองว่าเป็นผู้ให้อะฮะ
อืม
ผมผมคิดว่าเรื่องเรื่องที่สำคัญที่สุดของสิ่งที่เราเรียนรู้มาครับ
อืม อืม
หากคนมานั่งฟังเราแล้วเขาต้องได้ประโยชน์
อืม
ผมผมผมยึด ยึดอยู่ประมาณเนี้ยฮะ
มีความเป็นอาจารย์สูงมากนะ คนมาฟังต้องได้ประโยชน์ถูกไหม
อันนี้ที่
การจะไปเลคเชอร์เหรอในเวทีปราศัยอ่ะ
คนมาฟังได้ประโยชน์อย่างน้อยเขารู้ว่าเขาควรเลือกใครเพื่อที่เขาจะสามารถที่จะ
อืม
ไปวางแผนอะไรบางอย่างได้
เออเพราะฉะนั้นแผนการจากนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวจะเปิดนโยบายชุดใหญ่
เปิดนโยบายชุดใหญ่ทยอยเปิดเป็นล็อตๆครับ
เออแล้วก็นโยบายเมื่อวานนี้หวือหวาก็ประกาศไปแล้วบางส่วน
บางส่วนครับ
อ่าผมสรุปไปแล้วนะ อ่ามีข้อที่เกี่ยวกับหวยเกษียณในสามเดือน ทันทีถ้าเป็นรัฐบาล อ่ามีประเด็นล้างหนี้ปลดหนี้ ถ้าเป็นกรณีหนี้ที่เป็นหนี้เสีย อ่าไม่ใช่หนี้นอกระบบ จะให้กู้เงินไปปิดหนี้นอกระบบ ถ้าเป็นกรณีของหนี้ที่เป็น เอ็น พี แอล ถ้ายอดไม่เกินเท่าไหร่ ให้จ่ายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าแล้วก็จะมีหนี้ผู้สูงอายุปลดให้แสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้เป็นแพ็กเกจจำนวนหนึ่ง
เป็น
มีอะไรหวือหวาอีกไหม
เดี๋ยวมีครับเดี๋ยว
มีแบบเงินหมื่นบ้างไหม
คือคือผมต้องต้องให้ ตอบหลักการเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ยศคือประมาณว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือการทำให้เกิด การหมุนเวียน
อืม
ความคึกครื้นของเศรษฐกิจสองก็คือดึงดูด
อืม
สิ่งที่เข้ามา
อืม
สามคือเรื่องหนี้เนี่ย เรื่องหนี้เนี่ยมันมีสองประเด็นคือหนึ่งปลดแต่สองคนเป็นหนี้เพราะค่าใช้จ่ายคนเนี่ยส่วนมากก็คือหนึ่งเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับสองเรื่องการคมนาคมสามเรื่องราคาสินค้า
อืม อืม
ตรงนี้ก็จะมีนโยบายที่เราฉีดลงมาเพื่อที่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเพื่อไทยอ่ะ จ่ายเงินปลดหนี้อะไรอย่างเดียวแต่เรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
ยึดโยงมากับเรื่องนี้เพื่อให้เราสามารถสร้างการเติบโตของ
อืม
จี ดี พี ได้นะอันนี้คือสิ่งที่อยากให้พี่ยุทธมองโดยองค์รวมว่า
อืม
ทุกทุกสิ่งที่ออกมาที่บอกว่าหวือหวามันถูกเชื่อมโยงเข้ากับกลไกที่วันนี้เรามองว่าเราจะไปข้างหน้า
อืม
แล้วอะไรคือโครงการอะไรคือโครงการสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าโครงการนี้คือโครงร่างบางอย่าง
อืม
การที่จะทำโครงการนี้เราเรียนรู้จากประสบการณ์มาเยอะพอสมควร
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องทำและจำเป็นที่จะต้องรับฟังข้าราชการหน่วยงานกระทรวงหรือแม้กระทั่งภาคเอกชนหากเขามีโครงการที่อาจจะดีกว่า
อืม อืม
ตรงนี้ต้องมีการพูดคุยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ
อืม อ่าอาการหาเสียงของคุณเชนผมสังเกตดูเพื่อไทยยุคนี้
ครับ
ไม่ปิดบังเลย อ่ะจริงๆไม่ต้องมาถามหรอก ก็มีภาพของคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
คุณแพทองธาร ติดตัวไปเลยเพราะเป็นแบรนด์ของเพื่อไทยไม่ปฏิเสธเลยถูกไหม
เราเราไม่ไม่ควรที่จะปฏิเสธ ชีวิตเราครับไม่ควรที่จะปิดบังอะไร
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นมาเต็มๆเลย ไปที่ไหนก็จะมีคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์คุณแพทองธารอะไรประมาณนี้นะ
นั่นนั่นคือสิ่งที่ที่คนมองแต่แต่สิ่งที่เรามองเรามองความเป็น ตัวตนของเราและหากจะมีประโยชน์ ถ้าเราได้รับความคิดเห็นจากบุคคลที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมา ทำไมจะไม่ทำครับ
เออนั่นสิอ่ะทำไมจะไม่ทำถูกไหม
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นหลายโครงการก็จะกลับมาสานต่อ
ครับ
คำถามอีกถึงแม้คุณจะไม่ได้อยู่เป็นตัวเป็นตนในรัฐบาลชุดที่แล้ว
ครับครับ
ของคุณเศรษฐาคุณแพทองธาร
ครับครับ
แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่แถลง เขาก็จะบอกว่าแล้วสองปีที่ผ่านมาทำไมถึงไม่ทำ
ครับ
อ่าดรเชนจะตอบแทนพรรคพวกว่ายังไง
โหเรื่องนี้เรื่องนี้ง่ายครับ คือพี่พี่ยุทธครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เอ่อเป็นเรื่องคงเรื่องเชิงระบบ
อืม
ของไทยนะ ประเทศที่สองปีเราเปลี่ยนนายกสองคนเนี่ย สมมุติว่าเรากำลังเริ่มทำบางอย่างอยู่ที่ที่ ระบบราชการเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่อยู่ดีๆเราดึงเข้าดึงออกได้เลยนะ
อืม
การการ transition มีผล
อืม
พอสมควรนะฮะ
อืม
การที่เราพยายามที่กำลังจะเริ่มทำบางอย่างแล้ว และก็ต้องเริ่มกลับมาใหม่ในสองปี เป็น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 สิ่งที่ ตรงนี้ไม่ได้รับการพูดถึงมากนัก
อืม
อีกส่วนหนึ่งคือการที่เราจะไปข้างหน้าได้ณปัจจุบันเนี่ย มันมีปัญหาไม่ใช่เศรษฐกิจอย่างเดียวมันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ geopolitics climate change ต่างๆเพราะฉะนั้นปัจจัยไม่เหมือนตอน สี่สิบ ครับพี่ สี่สิบ เนี่ยทั่วโลกเขาไม่มีปัญหากันเรามีปัญหาเพราะฉะนั้นการแก้เนี่ยไม่ยากแต่รอบนี้เราไปขอความช่วยเหลือใครเขาก็มีปัญหาหมด ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำคือการวางโครงสร้างเหมือนสร้างบ้านนะฮะ ทำเสาเข็มเสร็จหมดแล้ว โครงยังยังไม่ทันขึ้นกำลังจะขึ้น ไม่เอาห้ามทำ เริ่มใหม่ ปรับแบบกันใหม่กำลังจะขึ้นไม่ให้ทำเพราะฉะนั้น ท่านท่านหัวหน้าก็เลยพยายามบอกว่าเรื่องของนโยบายเรื่องของพรรคเนี่ยบางส่วนทำไปแล้วเกือบเสร็จแล้วสานต่อเลย บางส่วนปรับตามบริบทของประเทศครับ
อ่าก็ต้องถามอีกแรงไปไหม เอาเวลาหาเสียงก็จะมีคนบอก คือคนติดใจกับประเด็นเรื่องคลิปเสียงอังเคิล
ครับครับครับ
ในฐานะที่มาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
ครับครับ
แล้วถ้ามีคนถามเรื่องนี้จะตอบว่ายังไง
คือคือเรื่องนี้ครับ หลักการเนี่ย ง่ายๆเลย คือเราพยายามที่จะทำเพื่ออธิปไตยและเพื่อประชาชน สิ่งที่มีการพูดคุยเนี่ยเป็นการพูดคุยแต่ไม่ใช่เจตนาครับ
อืม อ่าถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยยังอยู่สถานการณ์จะเป็นยังไง
ถ้าพรรคเพื่อไทยยังอยู่นะฮะ
ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยตอนนี้ปะทะกันเข้าสู่วันที่สิบแล้ว
ครับ เรื่องเรื่องนี้เป็นเป็นประเด็นอ่อนไหวครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
อืม
เราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
แต่ยึดเหมือนเดิมยึด อธิปไตยของประเทศเป็นที่ตั้ง
อืม อืม
การตอบโต้ตอบโต้อย่างได้สัดส่วนตรงนี้ต้องทำ
อืม อืม
สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการทูตกับการทหาร
อืม
ไปด้วยกันครับ
อืมอืม
ต้อง empower ทั้งคู่ดูแลพี่น้องประชาชนพี่น้องทหารครับ
อืม อืม อืมอ่ะ
ทำเหมือนกัน
อ่ะนี่คือดรยศชนัน วงศ์สวัสดิ์นะครับทุกผู้ชมกับการเปิดตัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งเลยนะ
ถ้าพรรคเพื่อไทยได้รับเลือกตั้ง ผมเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ถ้าพรรคเพื่อไทยได้รับเลือกตั้งก็เป็นนายกไงแต่หมายถึงเป็นระดับหนึ่ง
ครับครับ ครับใช่ครับ
ทำโพลบ้างไหม
ก็
เขาสบประมาทบทโอ้พรรคเพื่อไทยจบแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเป้าหมายก็จะมีการเลือกตั้งปีหน้าครับ
อืม
ครับครับ
แต่มุมหนึ่งคู่แข่งสำคัญคือพรรคประชาชนอายุไล่เลี่ยกันนะ
ครับไม่ไม่ใช่คู่แข่งครับ เราต้อง ทำงานร่วมกันครับทุกคนต้องทำงานร่วมกัน
หมายถึงคุณตัดสินใจจะจับมือกับพรรคประชาชนแล้วเหรอหลังเลือกตั้ง
ไม่ได้พูดแบบนั้นครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่จำเป็นที่จะต้อง การการที่เราจะร่วมกับใครนะยศอันนี้สำคัญมากคือผมผมตอบเรื่องเกี่ยวกับเสถียรภาพ
อืม อืม
ทางการเมือง
อืม
เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยหลายอย่างเหมือนกันที่เป็นนโยบายของเราที่ที่ทำไม่ได้เนี่ย
อืม
เนื่องจากเสถียรภาพทางการเมืองไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะขับเคลื่อนและผลักดันบางนโยบายเนี่ยมันทำไม่ได้
อืม อืม อืม
การที่เราจะร่วมกับใครแน่นอนครับสุดท้ายหากต้องร่วมหนึ่งคือแนวทางนโยบายที่ไปด้วยกันได้และสองบริบทตรงนั้น ประชาชนคิดเห็นว่ายังไงหมายถึงประชาชนพี่น้องประชาชนนะคิดเห็นว่ายังไงอันนั้นคือปัจจัยครับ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 
อืม อืม คือจริงๆนะผมมองแบบคนนอกนะ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือ เอ่อพรรคเพื่อไทยทำไปทำมาถ้าเกิดส้มกับน้ำเงินเขาแข่งกันนะ
ครับ
ไม่ว่าข้างไหนจะชนะเพื่อไทยก็เป็นรัฐบาลนะคิดอย่างนั้นไหม
เราเรามุ่งหวังอยู่แล้วครับที่จะเป็นรัฐบาลเพื่อที่จะผลักดันนโยบายและสานต่อ
ไม่ยอมรับว่าตัวเองจะเป็นอันดับสาม
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ พี่น้องประชาชนจะได้เห็นครับ เราตั้งเป้า เหมือนที่ท่าน สุริยะพูดนะครับ
อืมสองร้อย
ประมาณสองร้อยครับครับ
ถ้าสองร้อยคือที่หนึ่ง
ก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะตัดสินใจอีกทีครับ
อ่าให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจถ้าเลือกได้ระหว่างส้มกับน้ำเงินอยากร่วมงานกับใคร
เราร่วมได้หมดครับ เป็นสิ่งที่เมื่อกี้ที่ที่พูดไว้ครับคือ บริบทที่เราอยากผลักดันนโยบายตรงนี้
อืม
และพรรคการเมืองนี้เป็นไปในแนวแนวทางเดียวกัน
อืม
และพี่น้องประชาชนเห็นควร
อืม
ครับผม
อ่ะให้ประชาชนตัดสินนี่ปี่กลองเพิ่งเริ่มประกาศตัววันเดียวเดี๋ยวผมจะรอดูการดีเบตรวมถึงการขึ้นเวทีปราศัย
ครับ
ของเขาก็บอกเขาไม่ใช่หน้าใหม่ทางการเมืองใช่ไหม ย้ำว่าอย่างนั้นนะ
ในส่วนตัวผม
อืม
ไม่ได้หน้าใหม่ครับ
อ่ะโปรดติดตามดูกันละกัน ไหนดูคำถามนิดหน่อย
ครับ
เอ่ออ่ะก็คือมันจะเป็นเจนนี้นะ เวลาแคนดิเดตเนี่ย เท่าที่ดูไหนขึ้นมาสิห้าคน อ่ะก็จะมีเจนใหม่เนี่ยอยู่สอง คือคุณเชนกับคุณเท้ง
ครับ
เชนกับเท้ง คือเป็นเจนอีกเจนหนึ่งใช่ไหม เท้งอายุน้อยกว่านิดหน่อย
ผมผม ใช่แต่ถ้าถ้าถ้าเทียบตามสัดส่วนเนี่ยคือผมจะหลุดขึ้นไปเจนก่อนคุณเท้งนิดนึง
อ่าเป็น
จะเป็นเจนกลางกว่า
เอ่อแล้วที่เหนือกว่านั้นนี่ก็จะเป็นอีกเจนหนึ่งไปเลยอ่ะ
ผมเกิดสองสองสองนะฮะ
เอาเกิดสองห้าสองสอง
ครับ cut off เหมือนอยู่ที่สองหนึ่งนะ
อืม
เออไม่ใช่ cut off อยู่ที่สองสาม
คือต้องเอาเป๊ะแบบนักวิชาการนะนะอ่าคือนับอายุ cut off ต้องเป๊ะขนาดนั้นแล้วพ่อคุณ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตอบเอ่อคาดเคลื่อนเลย <laughs> ครับครับ
เออเดี๋ยวค่าเคลื่อน อ่านี่ไง มันก็จะมีคุณเท้งใช่ไหม
ครับครับ
แล้วก็คุณเชน
ครับ
แล้วก็จะเป็นคุณอนุทินกับคุณอภิสิทธิ์ใกล้เคียงกัน แล้วก็คุณธรรมนัส
ครับครับ
ใครน่ากลัวที่สุด
ส่วนส่วนตัวแล้วเอ่อก็ไม่ได้เรียกว่าน่ากลัวนะครับคือเป็นเป็นสิ่งผมผมผมได้พยายามพูดเรื่องเกี่ยวกับการมีศักยภาพและการผลักดันบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นไปตรงนี้ก็แล้วแต่ครับว่าในวันนี้เราอยากจะทำ
อืม อืม
เรื่องโครงการไหนแต่ว่าก็ก็ก็ไม่อยากพูดว่าใคร
อืม
น่ากลัวใครไม่น่ากลัวครับทุกคนน่ารักหมดครับ
อ่ะ อ่ะทุกคนน่ารักหมด อันนี้เป็นอีกแนวทางหนึ่งขอบคุณมากครับ คุณยศชนัน
ขอบคุณครับพี่
อ่ะขอให้โชคดีในการหาเสียงเลือกตั้งจากนี้เป็นต้นไป
ครับ